วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ เป็นพี่ชายที่แบบว่ามีฉายาว่าฤาษีที่อินดี้ที่สุดในประเทศไทย จะเป็นใครไม่ได้นอกจากพี่นัท Crescendo ครับ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ และเพลงเนี้ยพี่รู้ไหมเล่นทุกผับในประเทศไทย ผมกับปาดเนี่ยเล่นเพลงเพลงเพลงเนี้ยเล่นกลางคืนมาเป็นแบบ
ค่าลิขสิทธิ์
สิบกว่าขอแปะไปก่อนนะพี่นะ
เอาไป
ขอแปะไปก่อนนะพี่นะ ขอน้องเถอะ
โอเคครับ
อยู่ตรงกลางใจ อยู่ที่ใจกลาง ความเจ็บปวดกรวดร้าวที่มี ไม่เคยคิดเลยสักนิดว่าชีวิตต้องมาพบ จุดจบอะไรอย่างนี้ เจ็บแต่ยอมไป ปล่อยวางดวงใจ ให้กับคนที่เขาต้องการ
กลมกลมสตูดิโอ.